อันนั้นที่เราไปนอนไง
อันนั้นที่เราจะไปปะ
อันนั้นที่เราจะไปอ่ะ
โอ้ยยอมแพ้ได้ไหมอะจับมันเถอะ
เราขึ้นไปอีกนะ
คนสวย มาเดี๋ยว
คนสวย
ฟังทางนี้นิดนึงนะ ตอนโหนไปนะครับจับตรงนี้นะครับสายสีเทาตรงนี้นะครับเวลาโหนห้ามจับสลิงนะครับเพราะสลิงโดยตรงอันตรายนะครับจับตรงนี้เนาะถ้าไม่กลัวเรากางแขนไปได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องยกสูงถ้ายกสูงบางทีมันเราโหนไปมันจะหมุน
แต่มันสะบัด
แล้วมันจะฟาดกับสลิงเนาะ สาย safe จะเป็นตัวสีดำนะครับสาย safe ตัวนี้เวลาอยู่ที่สูงนะจะล็อกกับสลิงไว้อย่าปลดเองนะครับอันนี้อย่าแกะเองเนาะ
Thank you.
หามันตักกันกินบ้าง เห็นเขามีแถมน้ำนะก็ไม่มีแถมน้ำ
เอาไปก่อนเหรอ
ฮะ
เอา เอาอันนั้นเขาแถมเหรอคะ
ไม่รู้ดิ เห็น แก๊งคนจีนมีแถมน้ำ
หนูคิดว่าเขาซื้อ
แต่เขาซื้อแล้ว แต่แดน วาวาผู้กล้าหาญ
ไปคนแรกตลอด
ไปคนแรกสุดยอดเลยอ่ะ
7 คน
นั่งเลยพอฟ้า หย่อนขาเลย
ขายนะครับ เข้าละ เข้าหมดไงถูกไหมถูกละ นั่น นั่น ก็ต้องขึ้นมาเอาเองมั้ง พอยอตั๋วให้ผมหน่อยนะครับ โอเคเย็นเหยียบขาเลยพ่อ
อ่า
มันเดือดร้อนทำไมล่ะครับ
ครับ อ่า ฮะเราต้องลงบันไดเหรอ แต่ใจกล้าไปแล้ว
เอา มันตั้งเข้ามา
เออ
เอาทำไมโยก
อืม โอ้โอ้ อาฉุงจังเยยอ่ะ ฮึบโอ้โหย อืม เรามาทำอะไรที่นี่เออฮะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น ไม่ต้องรีบพี่ เดี๋ยวเจ้าวันแล้ว
ต้องร้องเพลงเรามาทำอะไรที่นี่ อืม เฮ้ย เฮ้ย เรามาทำอะไรที่นี่
เอามาขอแสง
เอาสังเคราะห์แสง
เอาแสงกับพี่เลย พออย่างนี้เลยเราไปอาบแดดข้างบนนะครับ
ไปอาบแดดข้างบน โอ้ยฮาร์เบอร์แลนด์นี่เด็กๆไปแล้วนะฮะ
นะครับพ่อ
อ๋อครับผม เฮ้ย เฮ้ย มาสังเคราะห์แสงกันเหรอ ยังอยู่ดีกันไหมเด็ก
นี่ค่ะสบายแล้ว
ๆฮะ
ปล่อยมือได้กางแขนไปเลย
อันนี้ต้องหมุน
พร้อมไป
ต้องนั่งที่ไหน
ยกเท้าขึ้นเลย
อยากเล่นแล้วอยากเล่น
safety สลิง
เดี๋ยวไปช้าๆครับพี่เอิร์ธ
มา
ใส่ขึ้นไปนะครับตอนน้อง
นั่งลงค่ะ มาเลย
โอ้
ไปครับ
อันนี้มันมาเร็วจัง
มาพี่เดินวนเลยครับ
สวยครับ เป็นไรอ่ะพ่อพระ
กลัว กลัว
สาบานกับพี่ก่อน มันไหลเร็วเนี่ย
กลัวมาก พี่เห็นว่านั่นแหละ
แล้วเข้าไปจับแน่นเจ็บมือเนี่ย
กลัวจริง ค่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้โห อันนี้น่ากลัวจริงอ่ะ <laughs> ยิงกับฐานลูกเสือเลยเอ้ย โอ้โหสยบ
พ่อวางหัวนะครับ
เอาจริงอ่ะ จะขย่มจริงอ่ะ โอ้ย เฮ้ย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  เห็นข้างล่างไหมน่ะโอ้ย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  โอ้ย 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 เอ้ย โอ้ย ไปดีๆ โอ้
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เมื่อกี้ใครบอกกลัวเนี่ย
ไม่รู้กลัวใครพูดกลัว
ขย่มกันใหญ่ฮะ
ใครพูดกลัวหนูไม่รู้
เหรอ
ไม่รู้จัก
มีที่ยืนกันไหมต้องหมุนด้านหนึ่งครับ
ครับผม สีแดงมันขึ้นไหม
อ๋อขึ้นค่ะ
ขึ้นโอเค <laughs> ไม่ขึ้นนี่เซ็งเลย
เราวนฝั่งนี้
ปึ๊บ ดูน้ำตกนั่นสิ โอ้ย ฮะ อันนี้อะไรบันจี้จัมป์เหรอ
ที่นี่เราเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ฮะยังไม่เห็นสลิงเลยอะสลิงอยู่ไหนอะ
ที่นี่ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
zipline บันจี้จัมป์จริงเหรอ โอ้ไม่นะ
ไม่ หนูกำลังหมายถึงว่าที่เนี่ยที่เรากำลังอยู่
ฮะ
เชียงใหม่ ที่นี่เรียกว่า ที่มีเครื่องเล่นอะไรอย่างนี้สถานที่นี้คือ
ที่นี่ม่อนแจ่ม
เอา
ม่อนแจ่มเหรอ ใช่ไหม
มอนแจ่มใช่ใช่
เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไร
เดี๋ยว ทำไมอันนี้มันโหดจังเลยอะ
อุ้ย
ให้มันต่ำๆไม่ลูกบอดร้านง่ายเนาะ
แล้วนอนกอดต้นไม้แล้ว
ไม่เคยได้คอนเทนต์โดดตึกเหรอ
เหรอ โอ้ย มีโดดตึกอะ
เรามีทางอื่นที่มันง่ายๆไหมคะ
เราชอบสไลด์
เรามีทางอื่นที่มันง่ายๆไหมคะ
ย้อนกลับได้ไหม
เราย้อนหมุนกลับได้ไหมคะ เราตรงนี้มัน
สั้น
อ๋อ
ที่สามารถชะลอได้ไหมคะ
มันไม่ไวนะ ชะลอได้ค่ะแต่มันก็ชะลออยู่แล้วล่ะเพราะน้ำหนักเราเบาตรงนี้นะ
ไม่ ชะลอ
ได้
ช้าๆได้ไหมมันไม่
เออ อุ้ยติดอะไร โอ้โห แพ้เด็กแน่เลยอ่ะ
อ้าวใจเย็นครับพ่อยังไม่โดดเลยเดี๋ยวเพิ่งแพ้
ฮะ
แป๊บนึงนะครับ
ครับ
จับเชือกตรงนี้เลย
จับครับ
พร้อมนะครับ
ครับผม
รู้แล้วใครกลัว รู้แล้วใครกลัวใคร
สนุกไหมพี่ รอดแล้วพี่เชิญครับผม
โอ้ ฮะ
ขอกล้องหน่อยได้ไหม
กล้องเหรอ
สามคนเลย
อันนี้มันจะไปอย่าง
ฮะสามคนได้ใช่ไหม อ้าวนั่งด้วย
ทำไมให้หนูนั่งหนูอยากนั่ง
วาวาปั่นดีๆ
ไม่มีโซ่
เดี๋ยวไปไงวะ กอดด้วย
ไอติมมาแล้ว กิ้งกิ้งไอ